ใช่มันเป็นเลขออกตามกัน
ใช่ไหม ยังไงยังไง หมายถึงว่าหนูไปดูสถิติที่ไหนมา
เอาหนูสถิติหนูบอกเพื่อนถูกทุกวันมาสิบปีแล้ว
ไอเวลามันมาหกศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยเหรอ
ใช่ ต่อไปมันก็จะออกเก้าหก
เลขมันจะมีแค่นี้เหรอ
จริงบอ
ใช่ มีแค่นี้แหละ
ตัวเดียวเลยใช่ไหมมีมีมี
สามตัวมีไหมให้สามตัวไหม
สามตัว
อ่า
สามตัว สามตัวสองหกหก เอ้ย ไม่ใช่บอกผิดนี่
สองเก้าหก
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 นี่ไม่แน่นะ เพราะว่างวดที่แล้วนี่
มันไล่ไล่หนู
เห็นเห็นเขาลงในกลุ่มอยู่ใบเตยอ่ะ
หนูไล่มาจากไล่มาจากไล่มาจากหกหกเลยไง
อือฮึ
ใช่ไล่มาจากงวดงวดต่อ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 ไปเลยนี่มันมันยังออกตาม
อืม
มันยังออกตามเดิม step เดิม ออกตามตามกันมา มันเป็นเลขออกตามกันมา ที่บอกถูกที่บอกถูกทั้งบนทั้งล่างก็คือ
อืม
เป็นสถิติจากงวดนู้นเป็นเลขออกตามกัน
ตัดเล่นได้ไหมสองเก้าหก
ฮะ
ต้องตัดไหม
เก้าหกตัวเดียวเลย
ไม่ใช่สามตัวต้องตัดไหม
สามตัวตัดสองตัว
เออเจต้อง
ก็ตัดเก้าหก
อ่า
ตัดเก้าหกเน้นตัวหกตัวเดียว
เก้าหก
หลักร้อยหนูเอาสองมา
สอง
อืม
น้องใบเตยนะคะ
น้องใบเตย ใบเตยอาสยามเหรอ
นี่ปะ
แต่ว่า แต่ว่าเนาะแต่ว่าจะเล่าให้ฟังอีกคราวนี้ วันแต่ว่าวันก่อนเนี่ยน้องฝัน พูดได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ฟันเลย
ซื้อเบียร์มากินไม่หมด แช่ตู้เย็นไว้ลังหนึ่งแล้วก็ไปนอนฝัน ฝันว่าน้องชายสองคนน่ะ มันขี่รถมากินเบียร์มันมาขโมมาขโมยกินเบียร์หนู แต่มันขี่รถทะลุบ้านเข้ามาเลย
บ้านเลขที่อะไรอ่ะ
นั่นแหละ ยังฟังให้จบก่อนดิมันขี่รถทะลุบ้านเข้ามาเลย
โอ้
แล้วบ้านก็พังครึมเลย
โอ้
เออ แล้วก็ฝันว่าตาพลน่ะทำบ้านให้ใหม่ หลังใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ต่อยาวออกไปข้างหลังทั้งแต่ในในในความจริงน่ะ นึกออกอยู่ว่า เอ้ย ข้างหลังมันต่อไม่ได้แล้ว มันเต็มแล้วที่มันเต็มแล้ว แต่ว่าในฝันน่ะ คือต่อบ้านยาวออกไปเลย แล้วบ้านเลขที่น้องอ่ะสองสี่อ่า แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเล่าให้น้องฟังน้องก็บอกว่าเอ้ย บ้านเลขที่บ้านเลขที่ คราวนี้ก็นอนหลับไปอีกเช้าอีกวันหนึ่งแม่โทรมาบอกเจ็ดโมงเช้า แมวคลอดลูก
แมวเขาเรียกแมวเก้าชีวิตเปล่า
สองสี่ใช่ ออกสี่ตัวด้วย
ฝันวันไหนอ่ะ ฝันตั้งแต่วันไหน
วันก่อนนี่ แล้วแม่ก็โทรมาบอกเมื่อเช้านี่แมวคลอดลูกเมื่อเช้านี่
อืม ถ้าเอาไปเสี่ยงก็คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนาเลยใช่ไหม
ใช่ งวดที่จะถึงนี่เลยหกเก้าสองสี่
แมวออกสี่ตัว
มอยออกสี่ตัว
ใช่แมวออกสี่ตัว ไม่หนูเคยถูกหวย เวลาแมวออกลูกหนูเคยถูกหวยสองสี่
อืม
อันนี้พิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่
แมวแมว
แมวแมวออกลูก
มันพิเศษตรงไหนอ่ะ แมว
เอาได้ลกหนูได้ลกแมวด้วยสี่อัน
ที่แมวออกลูก
ตากอยู่ในรถเนี่ยสองอัน แต่ว่าคนจ่ายเงินซื้อไว้หมดแล้ว
อืม ขาย สรุปแล้วขายหมดแล้วใช่ไหมแมว?
ขายหมดแล้วสี่พันเก้า
เออ
โชคโชคเฮงเฮงปังปังรวยรวย
มันเป็นแมวอิหยัง หนูเว้า ๆ ให้ฟังแหน่ แมวอิหยัง มันคือแมวอะไร ทำไม
แมวสามสี
แม่เขาก็ 3 สีอยู่แล้วเหรอ?
ใช่ มันเป็นแมวสามสี
อ๋อ
แม่ตัวที่มันคลอดน่ะ มันเป็นแมวสามสี
ลูกมันเกิดมาก็แค่ 3 สีใช่ไหม?
ไม่มีลูกมันออกออกมามีสองสี แต่ว่าหางมันเป็นอย่างนี้
น่ะ
อ่าแล้วก็สี่ตัวแล้วก็หางหางงอทุกตัวเลย
อืม
แล้วออกมาสีขาวหมอบ
น่ารักเลยแหละ เห็น
เออสีขาวหมอบ
น้องใบเตยลงในกลุ่ม ขอบคุณใบเตยนะคะ
อ่า ขอบคุณคร
ค่ะ ลงัให้ดูอยู่ในกลุ่มพี่ตุ๊กก็ลงให้ดูอยู่
บ
เราก็นึกว่าขายแมว
ไม่ใช่ บอกเลขสองสี่
อ๋อ บอกเลขวันนั้น